ปาด ไผคิดว่า แซ่บ สวัสดีครับผมอาหลง Channel นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ซาแต่วันนี้ซาแนลนะครับผม ครับผมวันนี้กับผมกะซื้อมาเร็วไปเร็วครับผมวันนี้ผมกะซื้อมาเฮ็ดยำมะม่วงครับผม นี่ครับมะม่วงสองมาก ผมเสียมายำครับผม
Wow.
ไปเฮ็ดกันเลยครับผม จุกู้ ครับผมอันดับแรกการล้างครับผม แล้วก็ลอกกาบ อันนี้ อันนี้คือมันเป็นมะม่วงฟ้าลั่น อันนี้ฮะมะม่วงฟ้าลั่น แบบปกติได้ลอกอีสังเนี่ยแตกง่ายใช่ไหมมะม่วงฟ้าลั่นไป ลอกไปเนี่ยลอกไป ถ้าไผมีมีสองคมก็สิง่ายอยู่แบบแปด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 กันแล้วเรียบร้อยล่ะแล้วล่ะ อันนี้ผมว่าบ่มีเนาะมีสองคม นี่ล่ะลอกไป ครับผมลอกกลับแล้วไปเรียบร้อยล้าง คือเก่า ครับผมอันดับต่อไปกะ มาผักเป็นชิ้นครับผม ไปผักกันเลย ผักไปดีนะ ผักคือผักมะฮุ่งอ่ะ แต่ถ้าไผมีแบบพวกอันล็อกเส้นนะนะก็สิง่ายอยู่อันนี้ผมผัดบ่มีเนาะอืมแต่ก็ล็อกแบบนี้ นี่ล็อกเส้นแบบนี้
Okay.
ผักไปเรื่อยๆ อ่าถึงมืออ่า ปัญญาอ่อนละ ครับผมผมก็เห็นแล้วไปเรียบร้อยครับผมเทียม อันดับที่สองก็มาซอยหอมแดง หืมขี้มือนี่ครับผมหอมแดงแกะกาบ โอ้ยหลุดมือแกะกาบ นี่ครับผมแกะแล้วไปเรียบร้อยซอยแบบนี้ ซอยซอย ซอยไปซอยไปจุกู้จุกู้ <laughs> คือเหงาอ่ะ นี่ครับผมซอยประมาณนี้ครับผม อันดับต่อไปครับก็สิมาปรุงเนาะ อันนี้ผมน่าสิจับใส่อันนี้บ่ได้คือมันหลายแฮง ผมจะใส่ถาดนี้กันละกันอืม โอเค อือหือเยอะเยอะขนาดกินผู้เดียวนะ เฮ้ยกาบ นี่ครับ แล้วก็ผมก็สิเทหอมแดงใส่ เทหอมแดงใส่ครับผม แล้วก็มาปรุงเออพริก อันนี้คือแบบพริกแบบโคตรเผ็ดเลยได้เนี่ย เห็นว่ามันแดงบ่อยากแดงปานใดกะเผ็ดแฮงรสน้ำตาล
Wow.
พอรสดีนิดหน่อย พอ แตกเขาไม่ได้จ่ายด้วยเนี่ยฮะ ราดลงไป ราดอีก ราดอีกนิดหน่อย คาโลนซิม อืม เอาไปสิบเต็มสิบ <laughs> โอเคครับผมนี่ผมก็เห็ดแล้วไปเรียบร้อยครับผมกะนี่ครับหน้าตากับประมาณนี้ครับผม มาครับผมมากินกันเลยครับผมไม่ต้องเว้าให้เสียเวลานะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคนโคตรเอาเลยมื้อนี้ฝนก็สิตกบ่ตกจักเทื่อมามามากินคนเดียวโซคนเดียวเลยฮะเต็มปากเต็มคำเลยจังหวะนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คำแรกมาเลยปาดไผคิดว่าแซ่บกินขากลับเลยแอะ <laughs> หยอกหยอกกินขากลับมาได้รสชาติจัดจ้านมากครับซอยใส่นี่ก็บ่พอพี่น้องเอ้ยต้องเอามากับนำอืม ว้าวสุดยอด ฝนก็ใกล้สิตกแล้วพาวท้าย เอาเอาขนาดมื้อนี้ สิตกสิตกมันเบิ่งทรงนี่คือสิตกตั้งแต่สี่โมงพู้น จนตอนนี้แบบห้าโมงหกโมงแล้วนี่ บ่เห็นตกเลยแต่เอาแฮงมื้อนี้ กินเบิดหน่วยบ่ได้ มันสิแซ่แฮง เพราะผมก็ได้ซอยนี้ลงไปอีกตั้งหลาย ยังเอามากลับอยู่เนี่ย มีดบาดมือแสบขนาด
Wow.
บ่แม่นว่าบาดเลยนะแบบมันพอดีแบบจัดน้อยๆนะ พอดีแบบแสบๆหน่อยนึง หมากกินเนี่ย ซิวก็ขึ้นอยู่เลยเนี่ย สิวสลาดขึ้น เต็มปากเต็มคำ โอ้ฮ้อน เอา ว้า ไฮไลท์คลิปนี้ อ้ายแซ่ เหงื่อออก โอ้ยฮ้อน อันนี้มันบ่ได้เผ็ดปานใดเนาะ มันแค่แบบฮ้อนซื่อ เอาเหงื่อแตกเหงื่อแตน สิเบิดแล้วครับผม ขอกำลังใจหน่อย เหงื่อออก ไหลปานน้ำก๊อกเลย แซ่บจนหยุดกินไม่ได้ เหงื่อไหล ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับผม สำหรับคนที่อยากให้เมนูอีสานกา คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมเซ็นให้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย